โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกแมปของผมกันนะครับ แมปอะไรนั้นก็ไปดูกันเลยนะฮะ ซึ่งเป็นแมปเพิ่งสร้างเสร็จโดยเมื่อตะกี้นะฮะ หรือพูดง่ายๆว่าเพิ่งเสร็จตอนเย็น นะครับ แป๊บหนึ่งนะ แมปเอาไว้เล่นกัน ใครจะแคส แบบผมก็ให้เครดิตผมด้วยนะครับ แป๊บหนึ่ง ให้เครดิตด้วยนะครับ แคส ถ้าใครทำช่อง YouTube แล้วเอาแมปผม วัด เอาแมปผมไป แคสก็ให้เครดิตด้วย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเจอกันในเกมครับผม เชิญ โอเคนะฮะ ก็พบกับผม แล้วนะครับใน Minecraft Map นะครับ นี่คือแมปผมที่ผมสร้างเองกับมือนะฮะ นี่ เราก็ขอปรับเป็น ตอนคืนแป๊บ เพื่อให้มีอิทธิรส ในการ แคสเกมนะฮะ เดี๋ยว อันนี้คือจุดเกิดของเรานะครับ จุดเกิด นี่ อ่านป้ายด้วยนะฮะ ลืมแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมขอปรับโหมด ปรับโหมดบินแบบไม่มีชีวิตก่อน พอขึ้นไปปุ๊บก็จะเห็นตามทอสนะฮะ อันนี้คือของแจกนะครับ นี่ ของแจกทั้งหมด นี่เป็น ป้ายกับเนื้อเรื่องได้ตามทอสไป และ ระหว่างก็ บล็อกที่ทุบได้คือบล็อกขนแกะ นะฮะ และจะมีพูดเอาอย่างนี้ เอา เดี๋ยว เอาอันนี้นะฮะ ก็ เป็น what เอาอย่างนี้ นี่นะฮะ 3 ขนแกะทุบได้นะฮะ โอเค เราก็มารีวิวไว้แค่นี้นะครับ สำหรับนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ Minecraft Let's Play นะฮะ ก็สำหรับนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และใครเอาแมปผมไปเล่น ก็อย่าลืมให้เครดิตเขาด้วยนะครับ บ๊ายบาย